ไม่เสียเวลาเราไปดูพี่กันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ไปออกรายการแซ่บวัน พรุ่งนี้รอชมรายการเป็นๆสดๆได้นะคะ ทางช่องวันของเขาค่ะ แล้วก็ตอนเช้าไปเรื่องเล่าเช้านี้ด้วย แต่ไม่ตามไปแล้วนะคะเหนื่อยค่ะวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็เพิ่งไปกินอาหารญี่ปุ่นคินมาก็ไปร่วมสนุกกันได้ค่ะ ก็ชวนคุณแม่นะคะคุณแม่วันนาทำกับข้าวรู้สึกจะเป็นเมนูแกงส้มอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ทำทรงผมเหมือนพี่ติ๋มเลยนะคะดิฉันก็ตกใจนิดนึงแต่ฮาค่ะแซวกันไปนุ่งงงงิงงงิงเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่า วันวันพ่อจะถึงนี้แต่แม่ขอเพชรค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปฟังความน่ารักของบ้านนี้กันต่อกับภาพเลยนะคะตั้มเป็นพี่คอนค่ะไปดูค่ะ
นี่
นี่
หอม
ลอยขึ้นมาเลย
ใช่ไหมนะ
ครับผมปกติ อารมณ์ดีแม่อารมณ์ดี
แม่ผมที่ตื่นเต้นนะครับถามอะไรเยอะแยะผม
เต้นเลย อันนี้ก็คือน้ำมันพืชเอาไว้ทอดไข่ถูกต้องไหมคุณแม่อ่ะเดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมของ
ผสมต่อทอดบ้าง มันก็อร่อยนะแต่ว่ามันไม่ไม่คุ้นเคยไงนึกออกปะ คือแม่เราทำให้กินตั้งแต่เด็กแล้วลิ้นเราจำอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแซ่บวันแล้วก็วันนี้พี่กันพาสาว
มาครับสาวสวยที่สุดในโลกของผมมานะครับทำอาหารในรายการแซ่บวันกันวันนี้ก็ในโอกาสวันพ่อแต่เชิญแม่มา
ค่ะ
ดีดีครับผม
จะได้เป็นบรรยากาศบ้างเนาะ
บรรยากาศไงนะครับคือก็จะบอกว่าจริงๆแล้วความรักนี่คือบอกรักคุณพ่อคุณแม่ได้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันพ่อวันแม่อย่างเดียว
ใช่วันนี้คุณแม่ก็จริงๆเป็นวันอัดที่เป็นวัน
นะครับ
วันทำงานค่ะวันทำงานก็ลาผอมาค่ะ
ลา
ลา
ปีหนึ่งก็ลาประมาณ
ลา
สามเดือนครับ
เราก็ทำงานปกติ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแม่คุณแม่เป็นแฟนรายการอยู่แล้ว
ก็ก็ดูบ้างนะคะดูบ้างก็ก็ดีโอเคสนุกดีนะคะสนุกดีแต่ตอนนี้เอาแม่มาทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
แต่ก็พยายาม
แม่เขาเก่งคือแม่เขาทำอาหารอร่อยแต่เวลาแม่เขาเจอกล้องอ่ะเวลาเขาเจอคนอ่ะแม่เขาจะเป็นโรคปอด เป็นโรคปอดตื่นเต้น
มันตื่นเต้นเออ
ปอดรั่วแม่
ทำให้ที่บ้านได้ทำทานกันในครอบครัวได้แต่ตรงนี้ก็ก็จะพยายามนะคะ
เมนูฝีมือปลายจวักของแม่ที่เด็ดสุดคืออะไรคะ
วิเด็ดหลายอย่างครับจริงๆแล้วแม่ผมชอบทำอาหาร ให้ผมกินตลอดนะครับล่าสุดเวลาผมกลับไปก็จะให้ เขาทำพวกแบบพะแนงหมูหรือไม่ก็แกงส้มชะอมไข่
ไข่
แล้วก็ล่าสุดคือหัวปีทอด หัวปีทอดนี่คืออยากกินมากเพราะว่าเวลาเรากลับไปบ้านอะไรเงี้ยจะกินกับพวกทิวหรือว่าเด็กๆในหมู่บ้านซึ่งหัวปีมันหาง่ายมากผมไปหาเองนะผมลุยสวนเข้าไป เด็ดจากต้นไปตัดมาจากต้นเพื่ออยากจะกินมากไงคือไปตัดเองเลยครับแล้วก็มาให้แม่ทำให้พี่
นึกได้ เขาไม่กินผักกันไงพวกนี้ตอนเล็กๆจะจะไม่กินผัก
ให้พี่ที่บ้านช่วยทำอะไรเงี้ย
แม่ก็เลยต้องลอก
แม่ก็ ใช้อุบายที่ว่าเออจะทำยังไงเช่นใบโหระพาใบเอ่อแมงลักแล้วก็หัวปีแม่จะบอกว่าเออเดี๋ยวแม่จะทอดไก่ให้กินนะแต่แม่ก็หลอกด้วยพวกสมุนไพรอันเนี้ยพื้นบ้านเอา
อ่า เอามาทอด อ่า อ๋อ
ใส่เข้าไปมันก็ทำคลุกกับแป้งไง
มาทอดเออ เออ
อ๋อ
แป้ง
แล้วมีไก่ไหมแม่สรุป
ไม่มีไม่มีก็คือหัวปลีเนี่ยพอ
อ๋อเหรอ
แต่มันเหมือนไก่ฉีกมากครับมัน
ทอดแล้วมันเหมือน
อ๋อ
เหมือนไก่ฉีกแต่ว่ามันอร่อยอร่อยกิน
เออ
ค่ะ
ได้ครับ
สรุปลูกชายก็
ก็ติดใจ
ติดใจ
ใจ
ติดใจค่ะค่ะ
ค่ะแต่พี่กันไม่ทานผัก
ทานแล้วครับนะครับแต่ว่าไม่ค่อยทานเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่า พอโตมาก็เริ่มเริ่มทานได้ก็พวกแบบผัดบรอกโคลี่นะผัด
เออ เออใช่ผักคะน้าผักรวมมิตรได้ค่ะ
ผัดผักรวมมิตรอะไรเงี้ยผักคะน้ากินได้แต่ผักเขียวมากๆไม่ค่อยกินครับแบบ
อ่า
อะไรอ่ะขมๆมาแม่ผักอะไรนะ
ไอ้มาพวกมะระนี่แม่ทานเอ่อฟักไม่ขมมามามาละมาละ
ฟัก เออเออฝักไม่ขมเออมะละ มะละมะละ
ถั่วงอกสมัยก่อนถั่วงอกนะพอทานเข้าไป ไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวเลยถั่วงอกเขาไม่กินเลยตอนเล็กเนี่ยเขาจริงๆเลยนี่เรื่องจริงเลยค่ะ
อม อ๋อ ค่ะ ผิวมันช่วยผิวพรรณเนาะจริงๆแล้วอ่ะ
เออไม่กินเลยไม่กินเลย
อ๋อนี่พี่แจ็คกินมาป่ะครับกินผักบ่อยป่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแม่
อ๋อถ้ากินมาก็ก็เลิกกินซะซะดีกว่าครับผม
พี่กันเกลียดอะไรเรา ค่ะแต่แม่เป็นไงบ้าง
อ๋อเลิกกินยังผิวสวยผิวสวย
ใช่
โอ้
เออเออ
ค่ะแม่ค่ะใกล้ใกล้วัน ครอบครัวแล้ววันพ่อแล้วแม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็
พูดถึงคุณพ่อแม่หน่อย
แม่อยากได้อะไรอ่ะ
ยังไงโอ้โหไม่อยากได้อะไรลูกลูกให้มาตลอดแล้วนะคะเออก็วันนี้ก็
คุณพ่อแม่ก็เป็นคุณตากัน ครับ
ก็นะรักลูกอ่ะ
วัน
อืม
ส่วนครอบครัว
ครอบครัว
ครับ
ก็อยากให้กันนะ มีความสุข
ครับ
อ่า
นะคะรักพ่อแม่อย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
นะนะเออ
ครับ ความสุขของกันก็คือคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะก็อยากให้เขามีความสุขเยอะที่เราทำงานทุกวันก็พยายามคิดถึงหน้าท่านนะครับอยากให้ท่านสบายอยากให้ท่านแบบมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กำลังกำลังทำบ้านอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าปีหน้าคงคงจะได้ทำละเพราะว่าตอนนี้ก็ให้ให้ช่างมาเขียนแบบที่บ้านแล้วนะครับ
อ่า ค่ะเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็นี่แหละอยากให้แม่ดูแลสุขภาพอยากให้สดใสไว้ตลอดไป
อ่า
อืม
นะเวลาที่เจอเขาเห็นเขาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงก็แบบเออเราก็มีความสุขละ
อืม
ค่ะเล่าให้แม่ฟังดีกว่าเมื่อวานเจอพี่โน่พี่โน่จะ
ครับ
อืม
ซื้อทองให้แม่ปีใหม่
อ
แม่อยากืได้อะไรอ่ะ
ม
ครับ
กันเขาก็ให้มาเยอะแล้ว
โอ้ยอย่าไป ครับ
อืม
เพชร
อืมก็ให้นี่ก็ให้ใหม่ใหม่อีกเออ
อ๋อเหรอ อวดได้นะแม่ให้ให้ได้โอกาสอะไรพี่กัน
เออให้ไม่เป็นไร ก็
ก็นานๆทีอะไรเงี้ยฮะนานๆทีอยากให้ก็ให้ครับ
นั่นเออ ค่ะ
ปรับให้เลย
ใช่คือเขาชอบขี้อ้อนอ่ะแม่คือคืออ้อนไม่ได้อ้อนตรงๆว่าอยากได้
ค่ะ เหมือนพ่อ
คือ
เหมือนพ่อ
เออแม่เล่าดิ วันพ่อ วันพ่อแต่แม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอ แม่บอกยังไงอ่ะ
ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมแบบเออ
วันพ่อ
ทำไมต้องมีวันแม่ทุกโอกาสเลยอ่ะ
เออ
จริงๆเราก็ให้ได้ทุกวันนะฮะ
ค่ะแม่ยิ้มแล้วก็ดีใจเนาะ
แต่ถ้า ใช่ครับถ้าเรามีกำลังจะพอจะให้ท่านได้นะครับวันนี้เราสามารถทำให้ท่านได้ก็
เออ เออ อืม
ค่ะ
อยากให้ลูกทุกคนนะครับตอบแทนความรักกับพ่อคุณแม่
อืม
อืม
นะครับแล้วก็วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีท่านอยู่แล้วเนาะก็จะได้ไม่เสียใจที่วันนี้เราไม่ทำทำไมวันนี้เราไม่ทำกับท่านนะครับมาเสียดายทีหลังนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลท่านเยอะๆแล้วกันครับ
อ่า อืมค่ะ ทำเต็มที่ไปเลย
เต็มที่ไปเลยครับ
ค่ะแล้วครอบครัวนี้จะได้ไปเที่ยวกันอีกไหมคะไปไปทะเล
ไปครับ
แม่ไปเฝ้าลูกอีก
อืม
ไปครับเดี๋ยวล็อกคิว
ไปนอนเฝ้า อ๋อเหรอ
ล็อกคิวไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะได้แบบพักผ่อนด้วย
ครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะมาทำงานในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะจะมีโอกาสครบทั้งบ้านไหมคะบางทีทิวขาด พี่ข้าวค่ะ
มีโอกาสครับก็บอกทิวแล้วว่าครั้งนี้ห้ามนะเออ
ขึ้นเครื่องบินเถอะ ไม่
เพราะทิวเป็นคนที่ไม่ชอบเครื่องบินเลยกลัวเครื่อง
ค่ะ
กลัวเครื่องบินกลัวเครื่องบินนะ
บินมาก มันบอกว่า ถ้าไป ถ้าไปแถวมาเลฮ่องกงแล้วมีทางถนนไปมันก็จะขับรถไป
มันจะขับรถไป
ว่าเออค่ะ
ดูคน คนมันดื้อครับ
เออเออ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็พยายามบอกแล้วว่าเอออยากให้ไปจริงๆเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดเราได้มีโอกาสไปแล้วมันจะ
ไปทั้งบ้านอ่ะ
ใช่เป็นประสบการณ์เราด้วยได้ไปเจอ
ค่ะ
คนนู้นคนนี้ที่แบบเฮ้ยเขามีชีวิตยังไงอะไรเงี้ยได้ไปดูบ้านเมืองเขา
พี่ทิวดูเชื่อพี่กันเนาะหรือเชื่อแม่
เขาเชื่อกันมากกว่าแม่ถือว่า
เป็นวัยใกล้เคียงไงฮะก็เวลา
เออเออใกล้เคียงกันเขาจะดื้อกับแม่
เราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่า
จะดื้อทั้งคู่
เราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่
แต่ทั้งคู่ดูกับแม่
ผู้ใหญ่เตือนเราอะไรเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการพูดแบบนึงบางทีบังคับไปใช้น้ำเสียงแรงไปซึ่งเราเป็นในฐานะที่เป็นพี่ที่ห่างกันสามปีก็จะแบบ
เออ
ค่ะ
มีวิธีการคุยที่เข้าใจกันมากกว่า
พี่กันดูเป็นโรคเป็นภัยขึ้นนะแม่เนาะ
เออมันมันมันจะดีขึ้นเนี่ย
อ้าว เอ้ยผมดีขึ้นแล้ว
เนี่ยเออ
เบญจเพสแล้วโตแล้ว
เออใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็ติดตามดูรายการนี้นะคะสนุกวัน
วันที่สามนี้ฮะ
วันที่สาม
ค่ะ
นะครับธันวาคมนี้พรุ่งนี้ on air คืนนี้แหละ
ค่ะ อ่าใช่
ที่เทป on air
ไม่ออนคืนนี้
on คืนนี้ on คืนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
on คืนนี้เนี่ยก็พรุ่งนี้ฮะติดตามได้ในรายการแซ่บวันนะครับผม สิบโมง
ใช่
นะครับผม
ค่ะก็แม่ฝากหน่อยแม่
ก็ฝากรายการแซ่บวันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะอ่า
ครับสุขสันต์วันพ่อหน่อยอวยพรวันพ่อหน่อย
ค่ะ
อ่าในโอกาสวันพ่อนะคะ
ค่ะที่แม่
ที่จะถึง ที่จะถึงในที่จะถึงนี้นะคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ พ่อหลวงของเรานะคะทรงพระเจริญแล้วก็
ค่ะ
หายจากพระอาการประชวร
ให้ทุกคน หายจากอาการพระประชวรอยากให้ทุกคน ร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้คุณพ่อทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากแล้วกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลูกๆทุกคนนะอย่าลืมไปบอกรักท่านไปกอดคุณพ่อแล้วก็
ค่ะ เออ
พาคุณพ่อไป ทานข้าวหรือว่าไปดูหนังก็ได้คีตะราชนิพนธ์นะครับผมบทเพลงดวงใจราชก็สามารถดูได้ฟรีนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ
วันครอบครัว ค่ะ
สามแสนที่นั่ง
อ่า
ติดตามได้นะครับ
ทุกโรงเมเจอร์เนาะ
ใช่ครับผม